สวัสดีครับ ผมนาย Apisek นรินท์ชัยรังษีครับ ชื่อเล่นชื่อหมูครับ เป็นเจ้าของแบรนด์และนักออกแบบแบรนด์ Apisek Studio ครับ แนวทางของเราก็มีการร่วมกับองค์กรทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็น DITP กรมส่งเสริมการส่งออกระหว่างการค้าระหว่างประเทศ หรือว่ากระทรวงพาณิชย์ หรือเป็นสถาบัน SME ได้การสนับสนุนจากองค์กรต่างๆ เป็นอย่างดีเสมอมา ก็แบรนด์ Apisek Studio ได้เข้าร่วมกลุ่ม Designer Room กับ Talent ไทย ตั้งแต่ปี 2019 2020 แล้วก็ 2021 2022 ครับ มีแนวทางในการออกตลาดต่างประเทศหรือ Trade Fair International ก็มีการออกขายในงานบางกอกเจมตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปัจจุบันครับก็งานแฟร์บางกอกเจมก็ทำให้เราได้เห็นกลุ่มตลาดหรือลูกค้าต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นยุโรปเอเชียหรืออเมริกาครับก็ทำให้เราได้เล็งเห็นกลุ่มลูกค้าที่ให้ความสำคัญกับเครื่องประดับร่วมสมัยครับที่มีเรื่องราวและคอนเซปต์หรือ story ในชิ้นงาน จากประสบการณ์ที่ Apisek Studio ได้ไปออกงานแฟร์ในหลากหลายประเทศ แต่ละแฟร์มันก็จะมีความแตกต่างกันไปครับ เห็นสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ แนวโน้มของผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปจากเดิมเป็นอย่างมากครับ ตั้งแต่มีสถานการณ์โควิด หรือว่าอะไรเงี้ยการตลาดหรือว่าผู้บริโภคทำให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบลักษณะในการบริโภคครับ อย่างเช่นในทวีปยุโรปนี่ครับ งานแฟร์ ก็จะมีผู้คนค่อนข้างที่จะมากครับในการซื้อตั๋วเข้าชมในนิทรรศการต่างๆครับมีผู้บริโภคให้ความสนใจในงานเครื่องประดับอยู่ การตอบรับต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะน้อยน้อยกว่าในทวีปเอเชียครับ ก็อเมริกาก็จะไม่ค่อยดีครับ ยุโรปก็รองมาครับ แต่ก็ยังสู้กลุ่มผู้บริโภคของทางทวีปเอเชียไม่ได้นะครับ ที่มีกำลังแล้วว่าการใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงกว่าครับ ตลาด กลุ่มเอเชียมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ในการซื้อหรือว่าในการใช้จ่าย การขายงานที่ชิ้น ค่อนข้างใหญ่หรือว่ามีราคาครับก็ยังอยู่ที่กลุ่มของคนเอเชียค่อนข้างมากครับเราก็ควรที่จะหาแนวทางหรือว่าสร้างสรรค์ผลงานให้ตอบสนองของกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้ครับ ตลาดก็จะแตกต่างกันไปนะครับโดยรวมของเศรษฐกิจในแต่ละประเทศด้วยครับถือว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่เศรษฐกิจโลกที่ค่อนข้างจะโตช้าขึ้นครับก็ทำให้เป็นอุปสรรคบางอย่างครับในการออกไปหากลุ่มผู้บริโภคต่างๆครับหรือว่ามีผลกระทบต่อการเดินทางต่างๆนี่ครับในค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนในการที่เราจะไปออกงานแฟร์อะไรอย่างนี้ครับ ก็แนวทางของแบรนด์อภิเษกปัจจุบันครับก็มีการ co-brand กับ แบรนด์ของ รุ่นพี่นักออกแบบไทยครับที่ได้ไปแสดงงานในต่างประเทศนะครับก็อย่างเช่นมีงานการ co-brand กับแบรนด์พอดีเด็กครับนักออกแบบเสื้อผ้าครับที่ไปโชว์งานที่ MQ ครับหรือว่างานเวียนนา Design Week ครับอภิเษกก็จะส่งงานเครื่องประดับเงินที่ไปร่วมในการเดินแบบหรือแคทวอล์กของงานเวียนนา Design Week ครับจะเป็นแนวทางการอยู่รอดของแบรนด์นักออกแบบต่างๆครับในสภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีครับแล้วก็มีการรวมตัวกันหรือว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของนักออกแบบไทยครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้ารวมกับแบรนด์เครื่องประดับแบรนด์เครื่องประดับรวมกับแบรนด์กระเป๋าการ collaborate กันระหว่างแบรนด์ของนักออกแบบไทยกับนักออกแบบไทยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนกันและกันด้วยครับของนักออกแบบไทย อย่างเช่นการใช้งานเครื่องประดับไปสวมใส่ ในงานเสื้อผ้าหรือการเดินแฟชั่นครับก็จะเพิ่มความน่าสนใจมากขึ้นนะครับงานเครื่องประดับที่นำไปโชว์หรือว่า collab กับแบรนด์นักออกแบบต่างๆ ก็มีผลหรือการตอบรับค่อนข้างดีครับก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในการที่เรานำเสนอผลงานของเราออกไปให้กับ ผู้คนได้เห็นนะครับเพื่อการสนับสนุนซึ่งกันและกันและการอยู่รอดของนักออกแบบไทยด้วยครับถ้าใครมีความสนใจในชิ้นงานเครื่องประดับของแบรนด์ Apisek Studio ครับก็สามารถติดตามได้ใน Facebook Apisek Studio นะครับแล้วก็มีวางจำหน่ายที่ Jewelry Concept Store ครับชั้น 1 ตึก ITF ครับในห้องสมุด GIT ครับ